สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีมาพบพ้อกับช่องบ่าวคำไว้คนโก้คือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้เฮาได้มาเมืองสนะสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นบ้าน วัดศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องถึงพ่อกับแม่คาราบูชาเนาะเพิ่นมา มาเวียกหน่อยนึงเนาะพี่น้องมาวัดนั่นแหละมาให้เพิ่น เฮ็ดอีหยังเลยเนาะคำไว้ก็บ่ฮู้รดน้ำมนต์อีหยังนี่แหละเนาะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เฮามาเฮือนพี่น้องเนาะ เฮามาแวะที่บ้าน หลักยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งใกล้กับบ้านน้องน้ำเพชรเนาะทุกคน นี่บรรยากาศทางหลังนี่แม่นน้องเนาะ แต่ว่า แต่ว่าด้านในเพิ่นเป็นหานอาหารพี่น้องเดี๋ยวจะให้ปุกกี้เฮ็ดของกินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เออ นี่ทุกคนนี่แม่นบรรยากาศอยู่ในเนาะพี่น้องในเฮือนของ น้าสาวเนาะเพิ่น เฮ็ดหานอาหารเนาะพี่น้อง อืมปุกกี้เฮ็ดหยัง
สบายดี อันนี้ พักพักเอียง
เออไปเข้าไปในไปปุกกี้เขาเฮ็ดหยังให้กิน อ้าวมาเบียร์ พบแล้ว อืมเห็นอยู่ดอกใน Facebook อันสถานะคบกับผู้สาวคักแน่นะนี่มัน <laughs> ลูกสาวเพิ่น <laughs> น่าอายเนาะอายกล่องเบิ่งไปบุกบุกขั้วกัน อ่าติโต สวัสดีครับ
อ้าวตบกบตบกบ
ต้มกบบ่นี่ปลา
สบายดีสบายดี
นี่มันแม่ครัวเนาะ
ตบกบตบกบ
ต้มกบ ปลาติโต
อาหารมันบาท ก็มายามแต่เช้า
เออก็มายามนะสาวนั่นแหละ
นี่กบ
โอ้
กบ
สมมุติว่าโอ้
บ้านบริเดีย กบบริเดีย
แขกแขกสั่งเฮ็ดให้เขาแล้วแม่นบ่นี่
แมนแมน
อ่าออกแล้ว
โอ้โห เอาขึ้นนาเอาขึ้นนาเอาตัวเราคุกกบขึ้นนา
นี่นี่ไว้ไว้
นี่แม่นห่านเพิ่นห่านอาหารเนาะทางหลัง
นี่ไว้
อีรอ
นี่
บอ
เออมีมีครบสุดเนาะ
อันนี้แม่นกิโล อันนี้แม่นกุ้ง
มาเห็ดอะไรดู
เออห่านอาหารมันก็ต้องมีมีตุนไว้เนาะ
อันนี้แม่นปลาคอ เออ
เอาง่ายๆมีตุนไว้
อันนี้มันเฮ็ดอิหยังปลาหมึก
เออ มาบุกกัวได้มัน <laughs> ปกติแล้วก็ขายดีอยู่บ่นี่
เออก็ขายมันมื้อนี้นี่แดมันแขกบ่ได้ปานใดของมื้อก็หลายมา
นี่นี่นี่มาถ่ายไง
เออ
ก็รถแหง
เนี่ย ปลารสแห้งก็แช่แข็งเลยเนาะ
แกงอยากเข้ากระปิโดด
เออสบาย
เออมีครบสุดอาหารตามสั่ง
แซ่บเลย
ครบถ้วน ไปไปขี่เหือก่อนขี่เหือ
ไปค่ะไปเที่ยวอยู่นั่นเออไปกินเด้อกินข้าวแล้วไป
แล้วเราที่เพื่อ
เออ
ซื้อเรือ ซุปอาชีพหรือบ่ได้
บรรยากาศดีหลายเนาะพี่น้องอยู่
บุญกับบ่มายามแรงแห้งเย็นเย็น
อัน เออ สะพอดอก ผู้บ่าวจังมาหลายได้มีลูกสาวงามนี่ดอกนะสาว
คือเครียด
โอ้มีตู้มีหยังคักแหน่คาราโอเกะบ่นี่
เออจะนอนสิเปิดเพลงให้ฟัง
เออ สาวบีเฮ้ยบ่แม่นแล้วสาวบีเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วสาวหยัง
ป้าอยู่ สมิว
สมิว
<laughs> สาวมีเว้าแล้วก็
บอกแล้วก็ไป
เว้าแล้วก็ปิ้นเว้าแล้วก็ปิ้นหนี้เด้
ว่าแล้วก็ไป มึงงามเนาะกูท่ากับแปลงก็นะ
<laughs>
มันขาวได้ไอโฟนสิบสี่พุ่นน่ะ กูดำ
บ่มันบ่มั่นใจตัวเองเนาะไป
ถูกหอยคนไปแน่เพราะว่ามันใส่
นี่ สัวกบป้า
มาเพิ่น
เอามาตักสามถ้วย
ติโต
เมื่อพ่อได้พ่อจะกินขาดไม่ไฟหมอหอดจะตายแล้ว
แต่แซ่บคักบาดนี้
บ้านเฮาบ่ได้หลอกเลยนางมันจู
เพราะว่าจะไปนอกหรอก
<laughs>
เขาบอกนั่งนะน้อยไอ้จะเป็นที่เขาล่ะ
บอก หากเรียน
กระดูกได้เอาออกบ่
ลืมอยู่
เอากลางออกบ่
ก็เมียน้อยอย่ามา
กินทีนะกินทีนะมัน
ยาย
เป็นไงล่ะต้มจะได้เดี๋ยว
ส้มมัน ใช้ถ้วยหน่อยตัวหนึ่ง
ยายสิริเพิ่นตัก
แป๊บแป๊บ
ถ้วยตั้งแก่ตัวเดียว
คนเปล่า
ต้มกบนะครับ
ต้มอบๆนะคะ
กบต้มกบ
ใส่ในว่า
ต้มกบมันธรรมศาสตร์
อืมเดี๋ยวกิน
มันหอมเลยนี่ผักขะแยงเนาะพี่น้องใส่ผักขะแยงโอ้นี่
เพราะขะแยงก็เก็บเอาเองเนาะ
เออ
เก็บเอาเอง
ซื้อเอาติว
เก็บเองเก็บเลย
ใส่ ช่วยช่วย
ให้ถ้วยแจ่วมันดี
กบนี่บ่แม่นกบเลี้ยงติ
เอ
บ่
กบธรรมชาติ
๊ะ
เอาใกล้นะจงให้พอนะ
เออ ป้าคาโถย ไปจองเด้อตอนนี้เด้อ สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเขาเอิ้นว่ากินข้าวหยังวะ
มันเป็นเย็นนะ เขาง่าย
สามัคคี
บ่นะข้าวเที่ยงบ่หรือข้าวเช้า
เขาเที่ยง
ขอแรงกันที
<laughs> ข้าวแลง กินข้าวแลงเลยซะเนาะ
ขอแรง
มื้อนี้ถือว่าแม่พา แม่ครอบครัวยายสิริเนาะ มา มากินข้าวเรือนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้ละถ้วยหัน
มา
ถ้วยถ้วย
กินนำกัน อาหารเฮาก็ สุดยอด
ไปที่
มามาพี่น้องทุกคนกิน ต้มกบแซ่บๆมื้อนี้
หาต้มกบ อืม
มาที่เจ้าของก็มากินน้ำกิน
อุ้ยอีก
หวานหอม
เขา
เอามื้อนี้บ่ได้เปิดบ่มื้อนี้
แม่ก็ใส่ผ้ากันเปื้อนเลยเด้
อุ้ยแขก
เอามามามาเข้ามา
จะแขกปั้นกัน
เออบ้านหมู่บ้านเนี่ยมี
นับ ยกนับอันนี้เพิ่นนะ
รวยบนนู้นตะเกียบหมู่บ้าน
มายับมาย่า
อ้าวเพื่อนเอาหนัง
เนี่ย
สิงเอาเออ
ไป
ต้องใช้มันหลังซื่อ
มันคือแล้วกินกันนะ
มันก็ยังอิ่มกับปุ่นอยู่เว้ย
นี่ลูกสาวเพิ่นเนี่ย
ปง
กี่ไปยัง
คอยเห็นข่อยคอยกินข้าวข้ามใหญ่
สาวงามเนาะ อืม
กินข้าวคำใหญ่
งูแห้งหัวเลยอยู่คอยกินข้าวข้ามใหญ่
คือกันอยู่บ่พี่น้องกับปุกกี้
ได้ค่ะ
เอออย่าขายอยู่นะอย่าขายอยู่
กี่แล้วเดี๋ยวน้องกัน พี่น้องกันเด้อเออน้อง
โอ้จะน่าคืนมากบ่แต่น้อง
คอยสิเป็นเอื่อยมันเนาะ
เอานะเบิ่งยังกินดิ
นี่เอื่อยนี่เนาะเออ
น้องน้องจะเป็นเอื่อยมัน
มา
คอยสิเป็นเอื่อยมันแล้วคอยใหญ่กว่ามัน
เอออุ้ยเอื่อยเลย
คือกะมันนั่นเป็นเอื่อยคอยเนาะ
ตอบไปเอื่อยมัน
เจ้าให้เป็นเอื้อยเขาก็ยอมรับเลย
มาเอื่อยก่อนละ
บ่ บ่ใช่ป่ะ บ่แม่นว่าอายุใดแบบอันนี้นี่นะ
เจ้าให้เป็นเอื้อย
อีตูนเอ้ยข่อยเอื้อย
เออเขาจะเป็นเอื่อยคือกันเนาะ
เจ้าเป็นเอื้อย
อืมดีเห็นไหมเนาะ สีจ้า
ไปทางน้ำก็ไปแวะกันเจ้
ว่ามามันก็คำ นอกไข่
ในยิ่งอยู่ไม่ใช่ว่า
เออ
เขาไปสมวยบ่
กินข้าวแล้วไปขี่เรือเนาะ
เป็นจะได้
เป็นอยู่บ่พายเรือ
อ๋อไปเรื่อยเนาะ
อืมไปสั่นแหละ
ตกแต่
เอาแม่ไปไหนอันนี้ เอื่อย
เอาเลยนะเอาไปไหนนะ
ไผเอาได้แต่ไปไว้
ขอบ่เอาได้
แม่ไผได้เอาเลยไผ
ไม่ไม่พอดีนะ
เออดีนะเนี่ย
สุดยอดเลย
คือเดี๋ยวก็เต็มตองเนาะของกะลา
ใช่ไหมกบแซ่บได้นี่ร่องเบิ้ง
ที่ไปนะ
ที่ป้าอันนั้นป้าเหี้ย
เอาไปเอาไปไปหาตาผม
เพราะว่ามันมันอยากเบิด
อ๋อ
เบิดอันนั้นเด้มันอยากเบิดไข่เด้มันก็มีแต่ห่วงมันบัดนี้มันยามนี่มันเบิด
จักไปบ่เดี๋ยวพองานเจ้า
มานะไปเดินนะ
แบ่ง
อ่า
นิ้วเอาไปอาจารย์มาแบ่งมาดิ
อืมจานมีอยู่กบเนาะ
โอ้มีการลองคออีก
ตั้งรถ
<laughs> ลองคอ
เขาสามัคคีนะพี่น้อง
ยายก็กินมาหันลองคอ
โอ้คนเพื่อนมันกินที่สาบกินตัวนี้
คือกันบ่กินตัวนี้กัน
เออหนึ่งปลาคอหนึ่งเขาปลาดุกหน้ากบปีแต่ทั้งห้องสาบบ่ได้กินเพื่อนเฮ็ดไข่ก็บ่ได้จักเทื่อ
กองไรกองไร โอ้เชื่อแต่พระท่านจะขอบัตรเลย
<laughs> จะให้ครูบาเออจะให้ครูบามินเบียร์เลย
มาบ่ได้
ไผได้เอานี่เอามาไว้
กินแดดจะไปเอา น้ำส้นวัตบีมาให้แม่
เยื่อนอันนั้นปลาดิ้ง
ขอบคุณครับ
บัดนี้
ไปเขาเลยปลาดิ้ง
บัดนี้สมปล่อยซื้อเอา
เอาที่สวนกันที่เจ้าของก็ได้
เอามือ
ไปวันนั้น
ไปมา
เอาเลยนะ
ไปแล้ววิญญาณเลยต้องไปอยู่
มีผักอะไรอย่างนี้
เขายังน่ะ
ไปเถอะนะก็มาแว่เฮือนแหน่
ต้องให้เด็กที่แม่เก็บค่ะ
เออเด้อเด้อ ไปอยู่มีโอกาส
ไม่ใช่ของแม่
โอ้ยที่เฮือน
บ่ฮู้แล้วเตือนบ่ไข่
มันมาไข่แล้วพามา
ผักให้
อืม
อีเมลแล้วแบบไป
เพื่อนน้องเพื่อนยังบ่จัก
อืม เพื่อนรอง
น้องในอนาคตยังบ่จัก
เพื่อนรองกับว่าจัก บอกต้องว่าแล้ว
จักอยู่ใช่อยู่ใช่กับ จะเฮ็ดดีๆเด้อ
ไปอยู่ไทย
นี่ทุกคนพี่น้องกินข้าวแล้วก็ สิลอง
มาดำเถอะ
ลงน้ำเนาะยายจะสิลงบ่น้ำขอสิทีบจะเอาไปเอาดอกบัว
แม่ ลง
สิเอายายใช้ยายสิริอันพี่น้อง อ่า
เอายัง
ลงไปเอาดอกบัวมาให้ผัวเนาะพี่น้อง
บ่ได้เป็นบ้าก่อน
<laughs> เอาสิมาขี่เรือพี่น้อง โบ เรือลมนี่เกมแล้วเนาะพี่น้องนี่นี่เรือเฮา
เอายัง
ฮะ
นี่มันหนัก เพื่อลมนี่ผู้ดีแหละ
นี่พี่น้องสุขุสุขคน โอ้บรรยากาศแบบดีเนาะแบบเย็นดี
อืม
กินข้าวแล้วบางหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยสิให้ยายสิริลงไปเอาดอกบัวให้เฮาเนาะพี่น้อง
ไผจะเอาได้ มันมี
ไปอวยอวยจะจะถือกล่องให้ข่อยนี่
อู้มันหนัก
เดี๋ยวสิเอาเรือลงกันเนาะขี่บ่ยาย
ขี่
ขี่นำกันเนาะ
จะพาเขาตกเหือเด้
เออสิพาจะตกดอก เป็นอยู่บ่พายเรือ
เฮ็ดจังได๋
หัวที่เหือหัว อึ๊บ อึ๊บโอ้มีมัดไว้ข้างแน่เด้อ ไปพี่น้อง โอ้ไปยายขึ้นที่เลย
ข่อยย้าน
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น มา เอาพี่
หน้าแดงๆไอ้ไว้
ใช้ยายเสรีขึ้นก่อนพี่น้องข่อยขึ้นก่อนยาย จะจื้อไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยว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  โอเค
ชั่วโมงโทรศัพท์จะขยันโทรศัพท์ตกน้ำ
โทรศัพท์ตกในมันกันน้ำ
อืม
อ้าว นี่พี่น้อง
เฮ็ดจังได๋มันบ่ไป
เดี๋ยวให้ยายเชลีใส่กล่อง
ไปแล้วไปอยู่บ่นี่
เบิ่งไม้พายพี่น้องพี่น้องเบิ่งไม้พายนี่ ไม้พายกะ
มันพายกะอุบาทขนาดเนาะ
ปุกกี้ ปุกกี้ไปเอาอันนั้นเนาะ
เมื่อกี้ไปเอาใบบันส้นเอาเอาเอาไปอยู่
ไปติ้งได้ใหญ่
ไปแล้ว มินไว้น้ำเนาะ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เจอจากได้ดอกบัวไอ้แย้ม
เขามาตอนนั้นเนาะเจ้าก็มาตัวตัวเฮา
มา ข่อยบ่ได้ลง ข่อยย่านอ้าอีหยังเป็นยังไง
เจ้า จะไปจะไปนั่งอยู่เทิงหัวผมจ้ะเจ้าทายเป็นหนามาหยุดก่อนก็ได้
เออ
ไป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 พี่น้องเดี๋ยว บ่ได้เป็นพายเลยนี่
ปูไปกลางได้บ่
บ่ได้เป็นพายเหือเลยนี่ทุกคนเออไปแล้วไปแล้ว
เอาไว้เอาใส่อันนั้นนี่ เอาใส่อันนั้นในโทรศัพท์เอาใส่ถุงไว้
ระวังตกได้ยาย
ขันก็ตกดิ
ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องที่เคยพายเหือเมื่อเขาเมื่อสโลนี่ ให้เขาพาไปขี่เหือป่ะเนาะ
อืม
เพราะว่าบ้านมันไก่นั่นทุกคน
ไก่น้ำ
ไก่น่ะพูนเฮือนโตเอากินข้าวบางหนึ่งพี่น้องไปไปไป
นี่เฮือนจะเขากินเขา โอ้ โอ้ยคักเนาะ
คันสมมติว่า เพื่อลมกลางน้ำเลยจ้ะ
โอ้ยข่อยก็จับโทรศัพท์แลนก่อนเลย
คักได้พี่น้อง
อืมไปเร็วไปกลางมานี่
ไปกลางหมดแล้วสิต้นมันไหวชัง
อะไร
ตะกี้ดอกบัวเต็ม
โอ้ย ข่อย เอ้ยข่อยยานนี่
<laughs> ถ่ายถ่ายเอาเจ้านั่นที่ใหญ่ นี่พี่น้อง
อาถ่ายข่อยนี่
เจ้าอยากได้ดอกบัว
อยากได้ดอกบัว
ไปอยู่กลางหอดกลางก่อนก่อนสิถ่ายเอาเจ้า
โอ้ ทำไมจะไปหยาน
อู้ส่งไปเปื้อนเบิดใหญ่เลย
เจ้า ไปทางไหนนี่
อย่าติ้งไหนเออ อย่าติ้งในเกมไหม พาไปถ่ายรูปอยู่ผม
ใช่หุบสองคนเหรอ
พี่น้องเลย
ว้ายไป ไป
ส่งเพื่อเด้บ่เห็นว่าเขาเคาะ มาสิถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ยาย
อ่ะ
โอเคเคยใช่อีกเพิ่นก็ว่าเพิ่นนี่ได้พี่น้องเลย ได้นั่งชมวิว เอายายพายเบิ่ง เฮ้ยอย่าติ้ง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  อย่าติ้งแน่ โฮ้เฮ้ พายเฮือ
พายจังไงนี่ หยุดเด้อ
เออสั่นแล้วพายเรือ
ไปเลยจุ่มข่อยเฮ้ยเอ้ย ไปเลยเด้นี่
ฮะมันก็ไปอย่างไรจะพายเนาะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเลยไปกลางเนาะ
เสียดายแต่มันบ่มีหมากอันนั้น
มาบัว
บักบัวเนาะทุกคน มีบักบัวนี่ไว้ คักโลด
ใช่หอย
ให้ยายสิริขี่เรือเออแล้วว่ามีหอย
มีหอยปะ พาไปกลาง พาจะไปกลาง
พายเรือผัดเอาเอาเอาทางหัวไป
สบายจังได้สะ เอามาเลยไปเลยดินี่
เดี๋ยวสิไปเอาหมากดอกบัวเด้อมาให้เด้อ
เออเอาไพ่มาเจ้า
ใช่เด้อดอกบัวเออพูดพูดพูดเบิ่งไปไปไปเก็บไปอ่ะยายถือจะเป็นคนถือกล่อง อย่าติงแห้งก็พอ
ไปแล้วโทรศัพท์มูเอาไว้แน่
อยากอยากเป็นแบบนักกีฬาสวงเหือเนาะ ได้กล้ามแขนได้พี่น้องพายเหือ อยากได้เนาะ
พระ
คำไว้มีความคิดแบบอยากได้อยากได้ดินแบบ
ติดน้องหนามแบบนี้เนาะขี่เจ็ตสกีไปคือเขา
อืมอยากได้ดินติดน้ำ อืม เอาขี่เอาเจ็ตสกีมาขี่นี่ก็ได้นี่เฮ็ดดีๆนี่
ได้เว้ยนี่ โอ้เฮาก็ไปโอ้ย ไอ้บายมันก็เสือหมู
นี่พี่น้องมักบัว
บัวแหง
โอ้เน่าเบิด เอามาบ่ถึงยามแล้วพี่น้อง อันนี้ดอกบัว
หัวบัวนี่แต่ว่าเขาเอาไปต้มกิน
คือแข็งแต่เบิ่ง
เคียวจะหักเลย
โอ้ นี่เด้ยาย
เจออยากได้ดอกบัว
นี่พี่น้อง
เจออยากได้ดอกบัว ไอ้แย้ม เจออยากได้ดอกบัว
ได้แล้วเอาบ่
เอาเอาย่าๆอุ้ยไฟจะเอาสันเนี่ย
เอาเพนยังอย่าง
เอาเสียบูซา
นี่เขาว่าเขาปอกอันนี้ออกบ่ยายนี่นี่ยาย เขาเอาใบอันนี้ออกเนาะนี่นี่เขาเอากงลงแล้วมันก็งามเลย
พายเมื่อ
ไปบูชากะไปเก็บเอาดอกทำไม
บ่มีแล้วมันเบิด
โบ่บ่มี
ไอ้มันเบิด
นี่เด้อเขาเซ็ตดอกไม้เอาให้เจ้าเด้อเอาก็เอาดอกบัวได้ให้ผู้สาว
ไพ่เอาดอกบัวให้ผู้สาว
คอย
ตอนใด
ตอนนี้แหละ
ขี้นี่
เอาให้ยายเสรี
เลอหน้าแดงหน้ายังเนี่ย
หน้าแดงพี่น้องเอ้ยขี่รถมาเมื่อยหลายเนาะนั่งรถมากะ ไกลเติบพี่น้อง จักจะว่าจักโล
ค่ำพุ่นแหละเพื่อสิได้เมื่อเนาะ
แม่นเนาะคำพุ่นเฮาสิได้เมื่อเพราะว่าโอ้ไปเฮ็ดกระทงก็คักได้นี่ยาย
นี่บ่
เออ
ไพ่บ่
นี่เด้มันเป็นคือกระทงนี่ มาเสียให้ยายสิริ เปลี่ยนกันถือกล่องนะ เอาข้อยสิเอาให้เจ้าเด้อ
มาพะพายไป
อย่าทิ้งได้ยายเอาข่อยเอาให้นี่ดอกบัวนี่
สมมติสมมติว่าข้อยเห็นลมเจ้าสิหายบ่
สมมุติว่าข่อยเอาให้เจ้านี่
สมมติข้อยเห็นลมเด้
ยาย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 
สมมติว่าข้อยเห็นลมเจ้าสิหายบ่
ให้แหละ
หายและหายน้ำโทรศัพท์
ระวังจะไปไว้ทางหลังนะโทรศัพท์ ไปทางล่างตกน้ำจมลงหันใต้นี่ไว้นี่นี่ถึงแล้ว
เจอได้ดอกบัวแล้วพี่แยม
เดี๋ยวสิ คักเนาะบรรยากาศอยู่นี่เนาะพี่น้อง
แม่น แบบเพื่อนเราก็ไก่ไก่แคมหนาวเนาะแคมน้องเนาะอยากมีเนาะ
แม่นอยากได้
อืมไก่
เดี๋ยว ถือไว้เลยเด้อตัวนั้นเด้อจะนอนสิพาไปถ่ายรูป
อืม
คันบ่มีคอยนี่ จะเมื่อบ่เป็นดอก เชื่อบ่
เป็น
เบิ่งเด้อพี่น้องสิปะยายสิริว่าอยู่ในดอนตัวนี้อยู่ในตัวนี้กลางดอนนั่นนี่เนาะ
บ่
แม่นบ่ยายกลางดอน
อืม อืม
โอ้เฮ็ดกระตูบใส่คือสิคักเนาะ
อืม
เฮ็ดกระตูบใส่แบบเวลาลูกค้ามาแบบลูกค้าอยากขี่เรือแบบขี่เรือมานั่ง
ลง
นั่งชมวิวแบบนั่งอยู่กลางน้ำหั้นนะพี่น้องนี่มันเป็นดอนเนาะ
ไปเมื่อวะ
เดี๋ยวเอาบ่นี่
พอแล้ว จงมันไว้ เฮ้ยไว้ก่อนก่อนมันสิเป็นหมามันเป็นดอกกันบ่
เออมันก็เป็นดอกก่อนต่อ
เจออยากได้ดอกบัวไอ้แยม
คือว่า โอ้
โอ้ปลาปลาปลา
มีป่าเซอพี่น้อง
มีได้แล้วเลี้ยงปลาไว้ อู้น้องกว้างกว้างพี่น้องนี่
มาสิถ่ายรูปให้ยาย ผู้ใดบ่ได้ซักปุกกี้บ่ได้มาเสียใจแล้วเพิ่น
อืมบ่มีไผพาเพิ่นมาแล้วนี่
เออเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปมา เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ยายเซอรี่ก่อนเนาะพี่น้อง
ไป พาข่อยไป
ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพายายเซอรี่ล่องเรือหารัก
สุด <laughs>
ล่องเรือหารัก บ่ได้เป็นพายเรือเด้นี่
เอาตกนะ อ
พี่น้องเอ้ยถือว่ามาลินเมืองสนาสมบูรณ์เนาะ
ื ม ปุกกี้ ม่วนหลาย
มา อันนั้นพี่น้อง
เอาขอดอกไม้จ้ะ
เอาให้คอยอีกเลยให้เปลี่ยนกันอยู่ มาทำบุญเนาะยายเนาะ
แม่นมามาวัด
มา มาสูดรดน้ำบ่เอิ้นมารดน้ำมนต์เนาะพี่น้องเพื่อ
แม่นรถมารดน้ำมนต์อ
อันนั้นื
ม
ชีวิตเฮาสิดีดีขึ้นนะนะพี่น้อง
ซิวขึ้น
ก็เลยว่ามาเฮือนพี่น้องมา
แม่นมาแวะกินข้าวเนาะ
เออมาแวะพักท้องมาแวะ <laughs> มาแวะกินข้าวนะพ่อกับแม่เราก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ
แม่นเฮาโดนเทื่อได้เฮาจึงได้มา
พี่น้องก็เออเพิ่นก็เฮ็ดอาหารนั่นต้มกบให้กินเนาะพี่น้อง
แม่น
พายพายเรือกับลังบ่นี่
เอาไผเฮ็ดกำลังแหละ
ถือว่าบรรยากาศอยู่นี่ดีหลายเนาะพี่น้องคำว่ามักบรรยากาศธรรมชาติจังซี่แหละเนาะพี่น้อง
แม่น
แบบตื่นเช้ามากก็โอ้ขี่เรือหาเลาะเก็บหอย มีหอยด้วยนี่
ใส่หอยไปหาเก็บปะ
มีหอยด้วยนี่ยาย
ไปเก็บหอยปะ
เดี๋ยวปิดคลิปตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวคำไว้สิได้อำลาพาจากพี่น้องเนาะ ขอหมู่ขอบใจพี่น้องที่เขามา
ที่เขามาหับส้มเนาะแต่ต้นจนจบ
รับชม อืม โดยเฉพาะแม่นพี่น้องที่เพิ่นอ่า เบิ่งบ่ข้ามโฆษณาให้พวกเราเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นจะได้ก็ขอบมุกขอบใจเนาะพี่น้องแม่น
เออ รายได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็ได้มาจากพี่น้องเนาะได้มาจากโฆษณาเนาะพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เราเนาะสนับสนุนเบิ่งโฆษณาให้คำไว้ก็ขอมุขอบใจเด้อพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ
แม่น แม่น ขอบมุกขอบใจที่เพิ่นบ่ข้ามโฆษณาเราเนาะ
ที่เบิ่งโฆษณา อืมถึงสิบ่ได้ support
อยู่มาฮอดมื้อนี้ก็ ญ้อนพี่น้องหั้นแหละพี่น้อง
เออถึงสิบ่ได้
แม
support อิห่ยังหลวงหลายก็ต้องให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งโฆษณาพอ
น support เรื่องนี้แม่นเพิ่นก็ support เราเด้เรื่องนี้เนาะเรื่อง
เออ ก็ขอมุขอบใจพี่น้องเด้อพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวคำไว้จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่อง ที่เขามา อื ม แม่น
ในคลิปหน้าหั่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้
คิมิโนโตะข้อยฮักเจ้าเด้อ
บ่ขอยบ่ฮักเจ้า
ฮักเจ้าเด้อ
ข้อยสิเอาเจ้าลงน้ำ
บ่
เดี๋ยวพายายสิริเขาฟังก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ค่ำแล้วเฮาสิเดินทางไปวัดอีกเด้พี่น้อง
แม่นตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้อง
พายเมื่อบ่ได้เป็นได้นี่จะมานั่ง
เอ้า เฮ็ดแนวใดแนวนี้ <laughs> อู
ต้องพายกลับหลังเอาซะเนาะ
้ บรรยากาศอ้าวเอาแนวใดนี่
เอาพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคือเก่านะพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดีบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบา ย
พอกัน อี พี ต่อไป โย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 พายเรือพายยังอีก
ไปทางใดนี่
โอ้นั่งทางหน้าเรือกับพายพายกับลังมาเนี่ย
พายเมื่อพัง
เป็นเนาะยายเนาะ
เป็นแน่เนาะ